โอเค เพลงที่ไม่รู้ทุกคนรอฟังหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่ได้ร้องนานมาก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 แล้ว เป็นเพลงที่เป็นเพลงสำคัญ เป็นก้าวหนึ่งของชีวิตเรา นั่นก็คือซิงเกิลแรกของหนูนั่นเองค่ะ หากผู้ใดได้เปิดเข้าไปใน เอ็ม วี แล้ว อาจจะเจอลูกชิ้นลูกหนึ่งกำลังกลิ้งหลุนๆอยู่ แต่มันผู้นั้นได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ด้วยอำนาจแห่งเงินตรา เข็มฉีดยา และใดๆก็ตาม แกจะทำอะไร อ๋อโอเค อยู่ๆเขาก็รู้กันทั้งแก๊งค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะคุณขา งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะกับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กับเดี๋ยวเดี๋ยวกับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอลองขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย เราไปฟังกันเลยค่ะ กับบทเพลง ไม่สนหรอกไม่เท่าไร จะห่างสักพักก็เลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกๆคำที่พูดไป ไม่อยากจะนับก็คิดว่าใครเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแท้แท้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีขึ้นนะมา ถ้าดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ความเหงาเนี่ย นั้นสอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จากที่เธอรู้ตัวว่าเธอคือหัวใจ และความรู้สึกจะมีไว้ให้ดูแลป่ะยิ่งฉันเดินไปไกลเธอ ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจับใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ถ้าดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ ไม่อย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ถ้าดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ถ้าไม่มีทุกๆคนในวันนี้ก็ไม่มีเพลงนี้เกิดขึ้นมานะคะ รวมถึงหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้มาในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมาก ที่ทำให้ดาวมายืนอยู่ได้ณจุดนี้ ที่นี่เขาทานเอ่อเหลาเหลากันไหมคะ เขาทานเหล้ากันไหมคะ ทุกคนมีแต่ มิรินดาแฟนตาโคลาทั้งนั้นเลยอะค่ะ ก็โอเคนะคะ อ๋อ เพราะว่าทุกคนเป็นเด็กนิสัยดี โอเคค่ะ it's okay ค่ะ